หักข้าวโพดจ้า ตัวนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ที่เราปลูกไว้นะ นี่ยี่สิบบาทนะคะ อันนี้เดี๋ยวรออีกหน่อยหนึ่ง การดูข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ดูยังไงนะคะ ว่าเขาพร้อมที่จะเก็บได้หรือยัง ดูจากสังเกตจากตรงนี้นะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ เนี่ย ให้เขาแห้งก่อนนะคะ แห้งเหมือนแบบอันนี้นะคะ เขาจะได้มีฝักนะคะ แต่ถ้าแบบเนี้ยรอให้เขาแก่อีกหน่อยหนึ่ง ตัวนี้น่าจะเป็นกำลังน้ำนมเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะ อันนี้ได้ยัง อันนี้ก็น่าจะได้แล้วนะจ๊ะ อันนี้ยังยังไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อนหนึ่งต้นก็จะได้หนึ่งหัวนะ ดูได้ว่าหนึ่งต้นจะได้หนึ่งหัว อันนี้ก็นี่ อันนี้น่าจะได้แล้วเนี่ย อืม หนึ่งต้นหนึ่งหัวก็ยังดี นี่เราปลูกเองนะคะ นี่ยี่สิบบาท ได้ข้าวโพดกินกัน อร่อยเลย อันนี้ยังอ่อนอยู่นะคะ แบบนี้ชัดเจนนะคะ ว่ายังอ่อนอยู่เนาะ ยังไม่เอาเนาะ นี่ อันนี้ก็น่าจะแก่แล้วนะ หมดหรือยัง นี่ก็น่าจะได้อยู่ นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็เอาไปเลย เดี๋ยวเราจะไปใส่ถุงไปแบ่งเขา